สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า ฝนตกเบิดมือพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเขากินกับพ่อใหญ่แล้วเนี่ยก็เลยกินส้มตำปลาทู What is it? ส้มตำขาหมู ลวกขาหมู วันนี้เฮ็ดลาบหมู ก็เหลือลาบหมูหน่อยๆ แต่เนี่ยจะกินกับกินส้มตำกับขาหมู You think tonight have rain coming more rain?
Oh yeah. Oh,
Look like
a bit more. A bit more.
อืม อืม แป๊บหนึ่งได้ปรับกล้องก่อน มันไม่เห็นหน้า โอเค ฝนตก เมื่อคืนฝนตก
Hmm?
เมื่อตอนบ่ายก็ตกเลยเสียลูกแล้วก็แลนข้ามเหมือนคุณนาย
I think so. A bit more rain coming.
อืม
Enough. Huh? Mom, food for you in there. Hmm?
Him not eat หรอก when you when him see people have food.
Oh yeah. Oh yeah.
แล้ว ทำนี้ก็พอแล้ว เจ็บ อืม rain coming.
Hmm?
Rain.
Okay. No rain tonight.
อือฮึ
Hmm?
ยืมใส่น้ำส้มตำกินแซ่บๆหนังหมูขาหมู
Finish.
Yeah, I say you finish.
See you in one hour.
แล้ว ขาหมูเนี่ยซื้อมาเมื่อวันศุกร์ปุ่นน่ะ ต้มไว้แล้วใส่ช่องฟิต ช่องอันช่องแข็งพี่น้อง เด็กน้อยเขาบอกกินมันไม่แต่มันเน็ตชอบไร ส้มตำปลาร้าหมด ลืมซื้อมาบ่ได้ใส่ปลาร้าก็แซ่บคือเก่า ให้กับพ่อใหญ่น่ะไปซื้อของทุกวันศุกร์เลยพี่น้องแต่ซื้อของก็บอกครบจักเทื่อ เดี๋ยวก็ลืมนั่นเดี๋ยวก็ลืมนี่ ขนาดไปทุกอาทิตย์เด้เนี่ยก่อนจะออกไปเช็คแล้ว แต่ไม่ได้ใส่อ่าไม่ได้เขียนลงสมุดนะว่าเออต้องซื้อนั่นซื้อเนี่ย คือ จดจำเอา วะ สิให้ไปเปิดอ่านทีละข้อความก็บ่ไหวเด้ใส่สมุดเขียนเป็นแผ่นไปก็ได้อยากอายเขา อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้ซื้อสบู่มา กับน้ำปลาร้าต้ม ไปซื้อของบ่ค่อยครบจักเทื่อหรอกนัดนะไม่ลืมนั่นก็ลืมเนี่ย บางคนก็บอกคือบ่จดโน้ตไปผู้ใดสิไปเดินซื้อของแล้วปาดอันจอดอ่านโน้ต ทีละอัน ทีละอย่างทีละอย่างพี่เนตไอพี่เนตปะ พี่น้องเอ้ยมันอายเขา นั่นก็เลยว่าเออ อาทิตย์นี้เน็ตลืมอาทิตย์หน้าก็ไปซื้ออย่างซี่ไหม เพราะว่าเจ้าของไปทุกอาทิตย์อยู่แล้ว เลยบ่ยาก เจ็ดวันไปทีเจ็ดวันไปทีอยู่แล้วเขาลืมอันนี้เขาก็ไปซื้อเอา ขาหมู ขาหมู จิ้มกับน้ำส้มตำก็แซ่บเลยพี่น้อง อาทิตย์หน้าจะพาน้องฝน ไปซื้ออันนั้นหมูกระทะอยู่ กินวันจันทร์ก็จะพาเขาไปวันจันทร์ตอนแรก วันเกิดน้องฝนวันหัดพุ่นละ วันที่ยี่สิบสี่วันหัด แต่จะกินวันจันทร์เพราะว่า วันจันทร์เด็กน้อยไม่ได้ไปโรงเรียน บางคนถาม ว่าหัวหอมแดงเนาะมันเผ็ดบ่มันบ่เผ็ดแต่พี่น้องเด้อ มันออกหวานหวานแต่ถ้าใครหัดกินใหม่ๆมันก็จะออกร้อนออกเผ็ดแหละ แต่เน็ตกินประจำเน็ตเลยรู้สึกว่ามันหวานแล้วมันบ่เผ็ด กับฝักเหนียวฝักเพกาใช่ไหม ภาคอีสานเขาเอิ้นฝักฝักเพกาแต่บ้าน เน็ตภาคใต้เขาเอิ้นฝักลิ้นม้าเห็นไหมลิ้นฟ้าไหม บางคนว่ามันเผ็ดมันเผ็ด เน็ตกินอ่ะมันมั่นแล้วมันชิน มันค่อนมากินผัก มันนี่พากับตลาด ตลาดนัดแม่ยุพิน ติดกับรางรถไฟ ติดกับหมู่บ้านศรีธานี บ่เคยไปจักเทื่อ พ่อใหญ่เลยชวนไป ก็เลยไปเจอพี่ สาว YouTube นั่นจ้ะ เพิ่นอยู่หมู่บ้านศรีธานี ก็เลยทักทายกัน เพิ่นบ่รู้จักเน็ตดอก แต่เน็ตเห็นเพิ่นใน YouTube เพิ่นไปเป็นเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์เพิ่นดังแล้ว มีคนติดตาม สามสี่ หมื่นแล้ว หมู่บ้านศรีธานี ห่างจากหมู่บ้าน เมืองเอที่เน็ตอยู่ประมาณ พันพัน พันเมตรบ่ถึงกิโลดอก พันบ่ ประมาณเก้าเก้าร้อยเมตรนี่แหละเอ้าไม่ถึงกิโลหรอก เจ็ดแปดร้อยเก้าเมตรเก้าร้อยเมตรนี่แหละไปตั้งแต่ขี่ออกไปนั่น หมู่บ้านที่เพิ่นอยู่มันติดถนนใหญ่แต่ของเน็ตมันเข้ามาจากถนนใหญ่ห้าร้อยเมตรเนาะ ก็ได้ไปทักทายพี่เพิ่นยกมือไหว้พี่เพิ่นเพราะว่าเน็ตจำเพิ่นได้ เพิ่นก็งงๆล่ะว่าเป็นว่าเน็ตเป็นไผไปทักทายเพิ่น เน็ตเป็น YouTube แต่ถ้าเน็ตเจอคนที่อายุมากกว่าเน็ตจะไปทักเขาก่อนเด้เน็ตบ่ร้อยเขามาทักหรอก อืม คือเฮา ให้มิตรไมตรีกับเขาไป เขาเป็นรุ่นพี่เนาะ อีกอย่างหนึ่ง เฮาแสดงความจริงใจให้เขาเห็นนะเขาก็จะรู้ว่าเออเฮา มีความจริงใจเฮาอยู่หมู่บ้านใกล้ๆกัน เน็ตเห็นเพิ่นมานานแล้วล่ะตั้งแต่เน็ตยังบ่ทันเปิดช่องพุ่น เพิ่นเลยถามว่าเน็ตอยู่ช่องใดเน็ตเลยว่าเน็ตอยู่ช่อง Net ไลฟ์สไตล์ เน็ตเป็นช่องเล็กๆเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ทันปังบ่ทันดังเนาะคนก็บ่ทันรู้จัก เพิ่งจะผ่านกฎ สองสามเดือนนึง ควร พี่เขาผ่านกฎเขามีคนติดตาม สี่ห้าหมื่นคนเหรอ เน็ตกำลังอันสั่งปลาหมึกย่าง ให้เด็กน้อยเน็ตเลยมองไปเอ้านั่นพี่ผู้นั้นตัวเนี่ยเน็ตเลยไปทักเพิ่นเถอะดอกเพิ่นก็งงๆล่ะ ว่าผู้ใดไปทักเพิ่นเพราะเพิ่นบ่เคยเห็นตัวจริงเน็ต แต่เน็ตเคยไปอันนั้น ทักทายเพิ่นในคอมเมนต์อยู่ เพิ่นเลยบอกเอาน้องเน็ตตัวเนี่ย คนเฮาบางเทื่ออยู่ใกล้กันแต่บ่เจอกันเลยพี่น้องเขาเอิ้น อะไรนะภูเขาอะ เข็มบังภูเขาบ่ อยู่ใกล้กันแต่บ่เจอกัน อย่างวันเน็ตมีหมู่ แต่ว่าเน็ตบ่ค่อยได้ไปหาหมู่ เหมือนเมื่อวานนี่เน็ตไปกินกาแฟกับพี่สาวน่ะเพิ่นก็เฮ็ดงาน บางเทื่อเป็นปีสองปีได้พี่น้องถึงจะได้เจอกันเด้อค่ะ อยู่ใกล้กันแค่ว่าเดินไปหากันเด้แต่แกบ่ว่าง คนเฮาเขาก็มีหน้าที่ภาระแตกต่างกันไปเนาะ กว่าจะลงตัวกว่าจะเจอกันได้ ปีกว่าบางเทื่อบ่ได้ มีความผิดใจหยังกันเด้แต่ว่า เวลามันเฮ็ดให้เฮาบ่ตรงกัน เมื่อวานเพิ่นเลยโทรมาหา ไปกินกาแฟกับพี่บ่แม่เลยว่าเออบ่ได้เจอพี่เพิ่นโดนแล้ว เจออยู่แต่เจอแบบ ตามทางพี่น้องแต่ไม่ได้เจอกันแบบ กินอาหารนำกันหรือว่าไปกินกาแฟนำกัน เนี่ยเลยว่า ไปก็ไปซั่นก็เลยพาไปกินกาแฟ อืมพริก อิ่มแล้ว ช่วงนี้ รับหน้าที่หนัก เฮ็ดธุรกิจหลายอย่างหลาย จัก TikTok จัก YouTube จักขายของ บ่ค่อยได้อัปโหลดคลิป บ่ได้ไลฟ์สด เมื่ออื่นถ้ามีเวลาสิมาไลฟ์สดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งก่อน บางเทื่อก็เหนื่อยเหนื่อยเนี่ย ถามว่า YouTube Net น่ะ มันบ่ขยับบ่น้องเน็ตคือเบื่อ คือเหนื่อย คือท้อแท้ ขยับอยู่ ขยับอยู่พี่น้องบ่แม่นว่าบ่ขยับ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคำ ให้กำลังใจคอมเมนต์ บางเทื่อน่ะ เฮาเฮ็ดหลายๆเฮาอิ่มโตอะพี่น้องคืออิ่มคือมันแบบ บ่แม่นว่าเหนื่อยคือมันอิ่มคือมัน อยากพักไปซื่อๆเนี่ยมันบ่ได้มีอีหยังเข้ามาทำลายร่างกายหรือว่าจิตใจดอกคือมัน อยู่ๆมันบ่อยากเฮ็ดนี่แหม แต่ถามว่ามันมี อ่า ปัญหาอิหยังบ่บ่ บ่มี นั่นแหละสุภาษิตที่เขาว่าพอเฮาเฮ็ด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 แล้วมันอิ่มโตมันเลยรู้สึกอยากหยุดขึ้นมาซื่อๆนี่มันมันบ่มีสาเหตุมันบ่มีเหตุผลนั่นแหมแม่ก็เลยว่า แม่ก็เป็นจังซั่นล่ะมัน มันนึกอยากหยุด มันอยากอยากบ่อยากเฮ็ดมัน มันบ่อยากทำหั่นแหม ถามว่าท้อบ่ถามว่ามันมี อะไรที่เฮ็ดให้เจ้าของ บ่อยากเฮ็ดบ่หรือว่า มันบ่ขยับหรือว่าบ่มีอิหยังที่ก้าวหน้าบ่บ่มีพี่น้องเน็ตเลยว่า เน็ตบ่ได้เป็นหยังดอกเพียงแค่ว่ามัน มันอิ่มโต ในระยะชั่วกู้ชั่วชั่วกู้ชั่วว่างเน็ตก็เลย บ่ได้มาอัปโหลด เฉยๆแต่ก็บ่ได้หยุดเฮ็ดเนาะ บางทีเฮาหยุดไปวันสองวันเฮามาอัปโหลดมันก็บ่ได้เสียหายได้พี่น้องคลิป YouTube น่ะ ถามว่าเฮ็ดอีหยังเตีย เน็ตสานตะกร้า หนึ่งเฮาเฮาอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์หลายๆแสบตา สายตาเฮาสิเสีย ปวดหัว เพราะว่าสายตาเฮาจะสะท้อนแสงจากจอคอม จอไม่ว่าจะเป็นจอคอมจอโทรศัพท์จออย่างก็ดี มันเป็นแสง ยู วี พี่น้องเวลาเฮาจ้องหลายๆ เวลาเฮาหมักหมมอยู่หลายๆน่ะ เน็ตปวดเด้อ แต่คนอื่นเน็ตบ่ฮู้ว่ามันปวดบ่แต่เน็ตปวดขึ้นเนี่ย ซัดขึ้นนี่เลย เน็ตก็เลยว่า เออ บางทีเฮาก็ซีเรียส บางทีเฮาก็จ้องแต่หน้าจอเกินไปบ่แม่นว่าเปลี่ยนจากหน้าจอโทรศัพท์ไปหน้าไปจ้องหน้าจอแท็บเล็ตจอคอมคือเก่า ไม่งั้นอ่าพวกเครื่องสื่อสารจั่งซี้เขาจะมีการติดฟิล์มเฮ็ดหยังเพราะว่าแสงมันเฮ็ดให้สายตาเราเสียได้เดะบางคนเฮ็ดงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เขาต้องกินอันพวกสก๊อตนะสก๊อตไก่สก๊อตอันรังนกสก๊อตนั่นเป็นหยังเพราะว่าสายตาเขาสะท้อนกับแสง ยู วี หน้าจอคอมหลาย จะเป็นจอคอมจอแท็บเล็ตจอ iPad จอโทรศัพท์อีหยังก็สร้าง จอทีวีก็สร้างเน็ตเลยว่า เออ บางทีเฮาก็รู้สึกแบบแสบตา แล้วมันปวดขึ้นเนี่ยพี่น้องแล่นใส่สมองเน็ตเลยว่าพักก่อน รู้สึกว่าเฮาสิทุ่มเทกับการจ้องมากเกินไปเน็ตเลยว่าที่เน็ตหยุดมันบ่ได้มีปัญหาอะไรหรอก มันมีปัญหาตรงนี้ล่ะเฮาเฮาอาจจะมีสายตาปวดแสบตาปวดขึ้นเส้นประสาทพี่น้องแต่บ่ได้มีปัญหาทางครอบครัวเน็ตเลยหยุดพักซื่อๆไปเลยไปสานตะกร้าตะกร้าอันเชือกฟางนั่นล่ะ ตอนนี้เน็ตขึ้นไล่หนอนแล้ว ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเน็ตสิเอามาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะเฮาต้องเปลี่ยนพี่น้องแต่บางคนเขาก็บ่มีหยังเฮ็ด อันนั้นมันมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแต่เน็ตนะมีหยังเฮ็ดเยอะแยะ กวาดบ้านถูบ้าน ตัดต้นมงต้นไม้เข้าสวน แต่เน็ตก็บ่ได้เฮ็ดคลิปทุกเวลาทุกนาทีทุกอย่างที่เน็ตเฮ็ดในชีวิตประจำวัน เพราะว่ามันเกินไปเน็ตดูเป็นการเกินไปหันไหมคืออีหยังเฮาเฮ็ดอีหยังเฮาต้องลงคลิปลงคลิปเฮาต้องอยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลา เน็ตมองในด้านของเน็ตคือมันเกินไป มันต้องมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองแน่เฮาก็บ่ได้บ้าขนาดนั้นเน็ตหรือว่าที่เฮาเฮ็ดเพราะว่าเออเฮาอยากรู้จักคนอื่นเฮาอยากทักทายคนอื่นเฮาอยากมีเพื่อน แต่เฮาก็ไม่จำเป็นต้องแบบบ้างมงายถึงขนาดตัดกิ่งไม้ก็ต้องเฮ็ด อันล้างห้องน้ำก็ต้องถ่ายหรือว่ากวาดบ้านถูบ้านก็ต้องถ่ายเน็ตยังไม่ถึงขั้นนั้นเนาะเน็ตก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปขนาดนั้นอาจจะเฮ็ดแบบอะไรที่มันเป็น ดูแล้วสบายหูสบายตามากกว่ามันกับเออกินข้าว หรือว่าพาพ่อใหญ่มาทักทายหรือว่าเฮ็ดกิจการเออกิจการกิจกรรม สนุกสนานคือไม่ได้แบบ ตื่นเช้ามาหน้าตาบ่ล้างก็ตั้งโทรศัพท์เฮ็ดคลิปแล้ว เข้าสวน ก็เฮ็ดคลิปแล้วแนทเลยว่ามันมันมันกดดันเกินไปเนาะแล้วมันทำให้เฮาน่ะ บ่มีสมาธิหนึ่งล่ะ มันทำให้เฮาเป็น ไบโพล่าได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าบ้ากับธุรกิจ YouTube เกินไปไบไบโพล่า แน่ๆสิมาเว้าให้ฟังเด้อจ้ะเพื่อนแนท เฮ็ดจนเป็นไบโพล่า คือบ่รู้จักปล่อยวาง งมง่ายเกินไปทุ่มเทเกินไปจนเป็นไบโพล่า ได้กินยารับ ยาอยู่โรงพยาบาลประสาท อืม YouTube ถ้าหากเฮาเข้าใจเฮารู้จักแบ่งแยกเฮารู้จักแบ่งเวลาโอเคแต่ถ้าเฮาทุ่มเทเกินไปไบโพล่าถามหาเป็นโรคซึมเศร้า กักตัวซึม บ่อยากพบปะผู้คนเลยเดี๋ยวแนทซิมาเล่าให้ฟังเมื่ออื่นเลยจ้ะจะไลฟ์สดแล้วเว้าเนาะมันจะทำให้มันยาวแล้วมี คนมาแสดงความคิดเห็นได้เนาะจ้ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ